ครับนะนะคลิปนี้เป็นไดว่า ทีมไดว่า แซด หนึ่งศูนย์สาม เอช นะครับ คลิปนี้ผมจะรีวิวขายนะครับ เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ ไดว่าหน้าหล่อนะครับ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับ โครเมียมกระจังหน้ายังสวยๆนะครับ ไม่มีถลอกเลยฮะยังสวยนะครับ โครเมียมนะครับ อ่ะจมูกก็เป็นสีทองนะครับ อ่ะ body ด้านบนมีถลอกเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับนานาครับ อ่ะนี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ตีนรอกนะครับ อ่ะตีนรอกนะครับ เฟรมด้านหลังนะครับ นี่ตรงมุมนะฮะ แป้นกดก็ยังเป็นโครเมียมเงาเงาสวยๆนะครับ ไม่ได้เหลืองอะไรนะครับ เป็นเงาเงาเลยนะฮะ เช็ดให้หน่อย อ่ะนี่ นะครับ แป้นกด อ่ะ body แล้วก็ฝาด้านล่างนะครับ ดูริ้วรอยนะครับ ดูกันเลยนะครับ อ่ะด้านล่างฝั่งแม่เหล็กนี่นะครับ โลโก้ไดว่ายังมีนะครับ อ่ะตีนรอกด้านล่างไม่มีถลอกนะครับ สวยๆ อ่ะร่องรอยก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สาธิตการทำงานของมันนะครับ คลิกเสียงมีนะครับ คลายเบรกสุดๆ อ่ะเบรกก็ไม่ติดไม่ตายนะ สุดๆ ปิดเบรกก็ทำงานดีนะครับ เบรกแน่นๆนะครับ ตัวนี้งานชะโดไหวนะ งานชะโดไหวนะ สภาพโดยรวมแบบนี้ถือว่ายังสวยนะครับ ยังสวยนะครับ นะตีแขนเปล่า ตัวนี้น้าเอกไม่ได้แกะรางให้นะครับ เดิมๆขายตามสภาพเลย หนอบเดิมนะครับ ไม่แตกไม่เหนียวนะครับ ไม่แตกไม่เหนียวนะครับ ลื่นดีอยู่ อ่ะฝาปิด เอ่อน็อตเสา นี่ เขี้ยวฝาไม่หักนะครับ เห็นไหมเขี้ยวฝาสองตัวแหย่ออกมาเห็นปลายไม่หักนะครับนี่ฝาแน่นๆนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับ คลิกเสียงมี ปรับแน่น ปรับชิด ได้ อ่ะ ก็ มาดูการหมุนของลูกปืนกัน เงียบๆนะครับ ลูกปืนเป็นสแตนเลส เดี๋ยวติดดินน้ำมันให้ ประมาณนี้นะครับ เพียงพอสำหรับพวกกบยางนะครับ อ่ะคลิกเสียง คลิกเสียงที่ปรับแม่เหล็กก็ได้ดีนะครับ ปรับได้ทุกตำแหน่งหมายเลขไม่รูดไม่อะไรนะครับ คลิกเสียงนะครับ ปรับได้ทุกตำแหน่งหมายเลขไม่รูด อ่ะโชว์สเต็ปอีกทีนึงนี่ลื่นนะโหติ้วเลยนะอ่ะเฟืองปกตินุ่มไม่ขึ้นมือจระบีภายในไม่ขาดนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับจระบีไม่ไม่ขาดนะครับ นี่ลูกปืนนะครับ อ่ะนี่สปูลนะครับ อ่ะนี่ลูกปืนสปูล สปูลก็สวยนะครับ ไม่บุบไม่บิ่นไม่ถลอกนะครับนี่ ไม่ตายนะครับ ใช้งานได้ อ่ะเฟืองสวยนะครับ เขาควายทำงานได้ดีนะครับ ไม่มีสะดุด โอเค ตัวนี้มาฟังราคากันนะครับ tdz หนึ่งศูนย์สาม เอช ตัวนี้นะครับ หมุนขวารอบหกนะครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ รอกพร้อมใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานสัก สามสี่ เดือนค่อยล้างก็ได้นะครับ รอกยังดีอยู่นะครับ เฟืองภายในนะครับ จระบีไม่ขาดนะครับ นุ่มๆ ไม่แห้งนะครับ ไม่แห้งนะครับ จระบีไม่แห้งนะครับ ใช้งานได้เลย ราคา สองพันแปดร้อย บาท พร้อมส่งนะครับ สำหรับนานาที่จะหารอกไว้เล่นงานปลาช่อนนะฮะชะโดไหวนะ ได้นะชะโดได้นะ ตีกบยงกบยางอะไรเนี่ยได้เลยนะ เดินหนอนนะครับ มือสองญี่ปุ่นนะครับ สภาพดีนะครับ สองพันแปดร้อย บาท สนใจก็ติดต่อทักเพจมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ